<laughs>
ได้ยังไม่อีก
ได้อุปกรณ์ของใหม่
ลายไผ่อีกแล้ว
จะคู่อะไรไผ่ก็ท่านได้แก
เอ้ามันกองเดียวกันเนี่ย เนี่ยเนี่ยจำได้อยู่เนี่ย W ไฮวินนี่
ไม่แต่ว่ามันมันเป็นระยะคันที่เรายังไม่เคยมี อันนั้นมัน
รอบก่อนเท่าไหร่สามหก
สามหก
รอบนี้เท่าไหร่
ตอนนี้มีมีสามหกมีสองเจ็ด
เออ
ห้าก็เลยสิเอาขั้นเง่ามาหัดเล่น
ไม
นั่นก็คือระยะ
่
ห้าสี่
ห้าจุดสี่เมตรครับ
จะปิวไฮบิน เขาใส่อันทอมาให้อย่างดี
ใส่ท้องอย่างดีเลยรอบนี้
มันจังบ่นี่ เออ
โอ
เอามันคือหนัก้แท้อันนี้นะ มันก็จะเป็นลายไผ่เหมือนเดิม
เกินไปหัวนะ
ข้อน้ำเงิน
นุ
เหมือน้เดิม โอ
ย้ ยังสวยอ่ะ
จะปิวไฮบินฮะอุ้ย
ปะโถ
เพ่มาเบิ้ง
อืม
อืม
ยังงามเลยพี่น้อง
<laughs> เหลืออีกหนึ่งแมตช์ให้เราไปงัดนะฮะ ก็คือวันที่ยี่สิบสามยี่สิบสี่เพราะว่าเราสมัครไว้แล้ว ชึบ ขออนุญาต
อืม
เอ้าลงไปที่กล่องเฟี้ยงแล้ว
หยุดหยุดกาแฟอย่าขับเด้อ
แปะหามเฮ็ด โอ้โห เอามันคือเป็นอันนี้เอง
เปลี่ยนเสียง
เป็น คือเป็นคือจังเป็นขาบเป็นห้อยหรือว่ามัน อันนี้ซื่อๆเช็ดออกอยู่บ่
ออก
บ่ออกใส่เป็นห้อยคือจังมันขูดมันควร คันยาวยาวเติบอยู่เลยโอ้ชึบ
ห้าจุดสี่เมตร
นี่นี่นี่
เอ้
นี่นี่
โอ้ยมันเป็นยังไง
นี่นี่อันนี้ก็แม่นนี่ นี่มันเป็นห้อยขีอหย่างเป็นผงผง
โอ้ยมันออกอยู่
นี่ฟืบฟืบอันนี้ก็เป็นเงาบักคัก
หักเด้อหักเด้อ
ยืดออกมาปาดงัดขึ้นมาเนาะโอ
ปาด้ สวัสดไป ติ๊กติ๊กติ๊กตามสไตล์จันอ้วน เนี่ย เนี่ย
หาซีมันยาวปานนี้บ่
เนี่ย เออหาจุดสี่เมตรไหม
โอเคปาดเบิ่งปลายขั้นมาเลย
เฮ้ย เนี่ย เนี่ย เนี่ย
<laughs> ชิดจันอ้วน จันบาทฟิวฟิว
ฮักเออ
แต่ว่ามันก็ไม่หนักเท่าไหร่
บ่นัก
แต่ก็ถือว่ามีน้ำหนักอยู่
ถ้าน้องข่อยน่ะนัก
อืม
เอ้า มันมัน
เก็บเงินปลายทางครับ
อ่า
เก็บเงินปลายทางครับ
อือ
โปรดชำระด้วยครับ
อ่า
เราก็จะเก็บไว้ ปีหน้าว่ากันใหม่อีกที่หนึ่ง
เอายี่สิบสามนี่ยี่สิบสี่นี่ดิ
เอาหมายถึงระยะอื่นไหม
อ๋อ
ขั้นขั้นระยะอื่น ยังเหลืออันหนึ่งแปดว่าท่านมีน้ำมูเด้เพราะว่า
อืม
เป็นระยะสั้นว่าท่านได้ อันนี้ก็จะเป็นอัน
ไปไหม
อืม
ครับงามงาม
หานี่ก่อนเด้อมันลงไปในฟอง
ข้อน้ำเงินมันสวยอยู่แล้ว
ไม่ใส่เอาออกนะ พุ่นพุ่น นะครับเดี๋ยวเราไปดู action วันเราตกปลาอีกที
ให้ยืมใส่ได้ก่อนนะบุก่อนบ่นี่
ฮะ เอาทำไมเจ้าสิไปเดินนี่ตี
สิไปแต่งสายเมียนไว้ให้
เออ แต่ว่าทำยังไงเนาะยังไม่มีทุ่นเหี้ยเป็นของตัวเองเลยโอ้ยังไม่มีทุ่นเอี้ย <laughs> เป็นของตัวเองเลย
ทุนเฮ่ทุนเฮ่
เออทุ่นเฮ่ ทำไงถึงจะได้เนาะ
เออ ฝากไปถึงอาจารย์นูด้วยนะครับผม
มีมีคันเบ็ดแล้วแต่ว่ายังไม่มีทุ่นอะทำยังไงเนาะ
ฝากไปถึงอาจารย์นูด้วยนะครับ
<laughs>